ห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัดและวังเวงในยามค่ำคืนไร้ซึ่งเสียงผู้คนมีเพียงเสียงเครื่องที่แข่งกันร้องเพื่อบอกว่ามันกำลังทำหน้าที่เฝ้าระวงังและรักษาร่างที่กำลังนอนอยู่บนเตียงหญ้าที่อยู่หน้าห้องนั่งทอดสายตาออกไปอย่างไม่รู้ว่า ชะตาชีวิตของคนที่ตนรักในห้องนั้นจะเป็นอย่างไรเหมือนหนังที่ฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเปลี่ยนแค่ตัวละครที่จะมาสวมบทบาทในเรื่องนี้เคสนี้ก็เป็นเหมือนกับเคสอื่นๆที่ผ่านมาหมุนเวียน ผลัดเปลี่ยนมาให้เราดูแลตามวัตจักรของชีวิตเกิดแก่เจ็บและตายระบบการจ่ายเคสที่นี่เป็นแบบเจ้าของไขาหากรับไว้ในความดูแลก็จะดูแลจนกว่าคนไข้จะจำหน่ายไม่ว่าจะสเตตัสไหนยายบุญมาผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ที่เพิ่งมาตรวจพบหลังนอนโรงพยาบาลได้สองสัปดาห์ยายต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดหลายครั้งที่ยายหายใจไม่สัมพันธ์กับเครื่องไม่ว่าจะปรับเซตติ้งไหนให้ยาซีเดทเท่าไหร่ยายก็ไม่หลับหายใจไฟล์เครื่องตลอดฉันพยายามพูดคุยให้กำลังใจทุกอย่าง จนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ยายดีขึ้นแต่พอรู้มาจากการซักประวัติกับญาติว่าก่อนยายจะป่วยยายเป็นผีฟ้าที่รำรักษาเวลาที่มีคนเจ็บป่วยในหมู่บ้านการรักษาแบบผีฟ้าเป็นการร่ายรำและร้องเป็นภาษาภูไทยใช่แล้วดนตรีบำบัด แต่ฉันร้องภูไทยไม่ได้นี่นาเอาไงดีนะฉันพอร้องสารพัญญะเป็นบ้างมันน่าจะใช้แทนกันได้ฉันมานั่งข้างๆยายจับมือยายไว้และเริ่มร้องสารพัญญะให้ยายฟังไม่น่าเชื่อยายจะนิ่งฟังฉันจากนั้นยายเริ่มหายใจช้าลงสม่ำเสมอและหลับได้ในที่สุด มาลาพวงดอกไม้มาลาพวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชามาตั้งไว้เพื่อบูชา เสียงสรพัญญะที่ดังแวววออกมาทุกครั้งที่ฉันขึ้นเวรจึงเป็นเสียงที่คุ้นหูของทุกคนที่เดินเข้าออกในช่วงสองสาเดือนนั้นกลบเสียงความเงียบสงัดและวังเวงด้วยความเป็นเจ้าของไข่ฉันจึงถูกแอสไซน์ให้ดูเคสยายตลอดเวลาที่ขึ้นเวรและทุกวันจะมีเสียงฉันร้อง มาลาพวงดอกไม้ให้ยายฟังยายชอบมากขอให้ฉันเขียนเนื้อเพลงให้ฉันพิมพ์มันใส่กระดาษให้ยายยายเก็บมันไว้กับตัวตลอดเวลาแต่จากโรคที่เป็นอาการของยายก็เริ่มแย่ลงทุกวันยายมีปัญหาซิคลีชั่น ที่คอยไหลมาอยู่ที่หลอดคอยายต้องการให้ซักชั่นเกือบตลอดเวลาแม้เพียงแค่ซีเครชั่นเล็กน้อยยายก็ต้องการให้ซักชั่นให้ทุกสามนาทีทุกห้านาทีที่ฉันต้องลุกไปซักชั่นให้ยายคนอื่นยายก็ไม่เอาหากเป็นวันที่ฉันขึ้นเวรสองเดือนกว่าที่ฉันต้องเป็นเจ้าของไข้ ฉันเริ่มเหนื่อยมีเคสอื่นที่ฉันต้องดูแลด้วยไหนจะก,กิจกรรมอีกมากมายในแผนกและจากปัญหากำลังคนทำให้ฉันต้องขึ้นเวรวันละ16ชั่วโมงในขณะที่ยายก็ต้องการแต่ฉันเท่านั้นที่จะดูแลเวลาที่ขึ้นเวรฉันรู้ว่ายายรักแต่ฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากให้ยายยึดติดกับฉันขนาดนี้ ฉันขอคุยกับหัวหน้าและพยาบาลรุ่นน้องที่ขึ้นเวรด้วยกันพี่คะวันนี้หนูเหนื่อยจริงๆขอเปลี่ยนคนอื่นดูแลยายนะคะขอเปลี่ยนเคสดูแลนะคะไม่ไหวค่ะพี่เสียงร้องสารพันยะเริ่มหายไปความเงียบและวังเวงเข้าปกคลุมอีกครั้งมันไม่ใช่เพียงความเงียบจากภายนอก แต่มันเงียบและวังเวงจากใจของฉันทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านยายสายตาของยายจะมองตามฉันฉันทำเป็นมองไม่เห็นฉันไม่อยากให้ยายมาติดกับฉันอีกยายมีน้องพยาบาลอีกคนดูอยู่แล้วและฉันยังมีอีกสองเคสต้องดูแลใหนจะงานอื่นๆอีก อีกห้าวันฉันก็จะได้ออฟเวนแล้วฉันอยากออกไปจากสถานการณ์ที่บีบคั้นด้วยความรู้สึกตัวเองอย่างนี้จริงๆปรานยายบุญมาเสียแล้วนะเมื่อวานก่อนยายเสียยายถามหาปรานแล้วฝากของนี้ไว้ให้ด้วยฉันอึงเงียบไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นสมองคิดอะไรน้ำตาเอ,อ่อทน มือค่อยๆเอื้อมไปหยิบกระดาษแผ่นนั้นที่ยายฝากไว้ให้ฉันพี่ๆเตรียมรับใหม่เคสผู้ป่วยหญิงไทย79ปีมาด้วยเลสพิลาท o r รี a เฟลเลียใส่ทิ้วแล้วที่ ER หมอกำลังจะย้ายมามาลาพวงดอกไม้ Mom?